ลับสมองกับเลขวันนี้ต้องพี่เมทบอย สวัสดีครับน้องๆ เอ๊ะใครว่าเลขคูณทศนิยมยากกันนะ พี่เมทบอยว่าไม่ยากเลยสักนิด ไม่เชื่อเรามาฟังที่พี่เมทบอยอธิบายวันนี้สิ การคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับทศนิยมสองตำแหน่งทำได้ตั้งหลายวิธีด้วยนะ แต่วิธีแรกที่พี่เมทบอยจะชวนมาดูตัวอย่างก็คือการคูณโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนกับทศนิยม มาเริ่มดูวิธีการคูณแบบนี้กับโจทย์นี้กันดีกว่า หนึ่งจุดสาม คูณ ศูนย์จุดสองห้า หนึ่งจุดสาม คูณ ศูนย์จุดสองห้า ทำเป็นเศษส่วนเท่ากับเศษ สิบสาม ส่วน สิบ คูณเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย หรือเขียนได้อีกแบบตามนี้ คูณกันแล้วได้เท่ากับเศษ สามร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งพัน นะครับน้องๆ ทำเป็นทศนิยมก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสามสองห้า นั่นเอง น้องๆครับ อยากรู้วิธีลัดของพี่เมทบอยไหมล่ะ ได้เลย พี่เมทบอยไม่หวงอยู่แล้ว วิธีลัดก็คือ ใช้หลักการเดียวกับการคูณจำนวนนับก็จะเท่ากับ สิบสาม คูณ ยี่สิบห้า ผลลัพธ์ได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า ได้ผลลัพธ์แล้วก็ใส่จุดทศนิยมสามตำแหน่งตามผลบวกของตำแหน่งทศนิยมตัวตั้งกับตัวคูณ ซึ่งจะได้ว่า หนึ่งจุดสาม คูณ ศูนย์จุดสองห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสามสองห้า นั่นเอง หรือถ้าหากน้องๆ อยากรู้วิธีตั้งคูณด้วยเลขทศนิยมเลย ก็ต้องดูโจทย์นี้นะครับ เราจะพิจารณาจาก หนึ่งจุดหนึ่งสอง คูณ สองจุดสาม นำมาตั้งเป็นวิธีทำ และวิธีคิดก็คือ คูณหลักการเดียวกับจำนวนเต็ม คือเหมือนกับเอา หนึ่งร้อยสิบสอง คูณ ยี่สิบสาม ใช้เลขสามในหลักส่วนสิบคูณก่อนนะครับ ซึ่งจะได้เท่ากับ สามร้อยสามสิบหก จากนั้นก็ใช้เลขสองในหลักหน่วยคูณ ซึ่งได้เท่ากับ สองพันสองร้อยสี่สิบ นำทั้งสองบรรทัดมาบวกกัน จะเท่ากับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก น้องๆครับ เราต้องใส่จุดทศนิยมสามตำแหน่ง ซึ่งก็คือตำแหน่งของ หนึ่งจุดหนึ่งสอง รวมกับตำแหน่งของ สองจุดสาม จึงได้สามตำแหน่งนั่นเอง ข้อนี้จึงสรุปว่าตอบ สองจุดห้าเจ็ดหก นะครับน้องๆ พี่เมทบอยชวนน้องๆลับสมองกับโจทย์เลขสนุกๆกันดีกว่า ข้อหนึ่ง ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดสามสี่ เท่ากับเท่าไหร่ครับน้องๆ มีตัวเลือกสองข้อนะครับน้องๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆหาคำตอบนะครับ ข้อสอง ศูนย์จุดสองหก คูณ ศูนย์จุดแปด เท่ากับเท่าไหร่ ข้อสาม โจทย์คือ หนึ่งจุดหกเก้า คูณ ศูนย์จุดสี่ ใครเลือกตอบข้อสอง
เท่ากับเท่าไหร่ครับน้องๆ
ศูนย์จุดสามศูนย์สี่
ข้อที่หก
ถูกต้องนะครับ
สี่
สี่แปด คูณ
ต้องเลือกตอบข้อสอง
สองจุดสาม คำศูนย์จุดสองศูนย์แปด
ตอบคือข้อใด
ข้อที่ห้า ห้าจุดสองเก้า คูณ สี่จุดหนึ่ง ถ้าน้องๆคนไหนคูณกันได้
ข้อหก เจ็ดจุดสามสอง
ศูนย์จุดคูณ
คูณเจ็ดหก
ห้าจุดแปดเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
ก็ถูกต้องครับ
ข้อนี้ตอบ
ฝึกฝนบ่อยๆคูณเลขทศนิยมนะครับ
สิบจุดสามศูนย์สี่เก่งแน่นอน เรื่องเลข เรื่องเล็กอยู่แล้ว
ถ้าคูณได้
ยี่สิบเอ็ดจุดหกแปดเก้า
แล้วมาพบกันอีกนะครับ
แสดงว่าน้องๆเริ่มเก่งแล้วนะเนี่ย
สวัสดีครับ
ข้อสุดท้ายนี้ต้องเลือกตัวเลือกที่หนึ่ง สี่สิบสองจุดสี่ห้าหก นะครับ